ขณะนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ระบบเลือกพื้นที่ครั้งที่สามได้ปิดระบบเรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปเป็นการจับลูกปิงปองเพื่อหาค่าสุ่มกลางในครั้งที่สาม โดยจะเริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย และหลักพันตามลำดับ ขอเชิญเจ้าหน้าที่สำแดงกล่องที่จะใช้จับลูกปิงปองเพื่อหาค่าสุ่มกลาง โดยเลขที่ใช้ในการหาค่าสุ่มกลางจะมีตัวเลขคือ หนึ่งถึงเก้า เท่านั้น ต่อไปขอเชิญเจ้าหน้าที่สำแดงลูกปิงปอง โดยเริ่มจากหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หมายเลขสาม หมายเลขสี่ หมายเลขห้า หมายเลขหก หมายเลขเจ็ด หมายเลขแปด และหมายเลขเก้า ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านค่ะ ขอเชิญเจ้าหน้าที่ดำเนินการลูกปิงปองในกล่องหลักหน่วย และขอเชิญนางสาวจารุวรรณรัตนโพ หัวหน้างานสอบแข่งขัน กองบริหารทรัพยากรบุคคลค่ะ เพื่อจับลูกปิงปองในค่าสุ่มกลางหลักหน่วย ขอเชิญค่ะ และค่าสุ่มกลางในหลักหน่วยคือหมายเลขสี่ ขอบคุณค่ะ ขอเชิญเจ้าหน้าที่ดำเนินการคละลูกปิงปองในกล่องหลักสิบ และขอเชิญนางสาววิรัชดาสมุทรศรี หัวหน้างานคัดเลือกข้าราชการกองบริหารทรัพยากรบุคคลจับลูกปิงปองเพื่อเป็นค่าสุ่มกลางในหลักสิบ และค่าสุ่มกลางในหลักสิบคือหมายเลขสองค่ะ ขอเชิญเจ้าหน้าที่ดำเนินการคละลูกปิงปองในกล่องหลักร้อย และขอเชิญนางศรีนวลสิริครินทร์ หัวหน้ากลุ่มงานสรรหาบุคคลกองบริหารทรัพยากรบุคคลจับลูกปิงปองเพื่อเป็นค่าสุ่มกลางในหลักร้อยค่ะ และค่าสุ่มกลางในหลักร้อยคือหมายเลขสามค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเชิญเจ้าหน้าที่คละลูกปิงปองในกล่องหลักพัน และขอเชิญ นางสาวชวีวรรณสำเภารองผู้อำนวยการกองบริหารทรัพยากรบุคคลจับลูกปิงปองเพื่อเป็นค่าสุ่มกลางในหลักพันขอเชิญค่ะ และค่าสุ่มกลางในหลักพันคือหมายเลขสองค่ะ ขอบคุณค่ะ สรุปค่าสุ่มกลางจำนวนสี่หลักที่จะนำมาใช้ในครั้งที่สามคือ ค่าสุ่มกลางในหลักหน่วยคือเลขสี่ ค่าสุ่มกลางในหลักสิบคือเลขสอง ค่าสุ่มกลางในหลักร้อยคือเลขสาม ค่าสุ่มกลางในหลักพันคือเลขสอง น้องๆสามารถดูค่าสุ่มกลางได้ที่หน้าจอค่ะ ขณะนี้ได้ค่าได้ตัวเลขค่าเรียงใหม่และค่าสุ่มกลางแล้ว สามารถดูค่าเรียงใหม่และค่าสุ่มกลางได้จากแดชบอร์ด ลำดับต่อไปจะเข้าสู่กระบวนการคำนวณโดยจะนำค่าเรียงใหม่และค่าสุ่มกลางมาคูณกันเป็นผลลัพธ์ และนำผลลัพธ์นั้นเข้าฟังก์ชันโมดูโล หนึ่งหมื่น และใช้ผลลัพธ์จากตัวเลขสี่หลักท้ายมาใช้ในการจัดสรรพื้นที่ปฏิบัติงานชดใช้ทุน โดยในเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบข้อมูลและจัดสรรพื้นที่ เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที จะประกาศรายชื่อที่เว็บไซต์กองบริหารทรัพยากรบุคคลและส่งอีเมลแจ้งผลค่ะ ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมค่ะ น้องๆ สามารถดาวน์โหลดหนังสือส่งตัวผ่านระบบออนไลน์ ทางเว็บไซต์กองบริหารทรัพยากรบุคคลได้ ในวันพุธที่ สามสิบ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป เพื่อนำไปรายงานตัวที่ส่วนราชการต้นสังกัด และในวันที่ สี่ สิงหาคม จะเป็นวันรายงานตัวเข้าปฏิบัติงานชดใช้ทุนที่ส่วนราชการตามที่ได้รับการจัดสรรค่ะ และจะประกาศรายชื่อผู้ได้รับการจัดสรรในแต่ละรอบนั้น จะมีข้อมูลผู้ประสานงานระดับเขตและจังหวัด น้องๆ สามารถดูรายละเอียดได้ตาม คิว อาร์ Code ที่แนบไว้ในประกาศค่ะ